ผลของพรหมจรรย์ที่แยบคาย ภูมิชะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง เป็นผู้ที่มีความเข้าใจถูกต้อง มีความมุ่งหมายถูกต้อง มีคำพูดถูกต้อง มีการทำงานถูกต้อง มีการเลี้ยงชีวิตถูกต้อง มีความพยายามถูกต้อง มีความระลึกถูกต้อง มีความตั้งจิตมั่นไว้อย่างถูกต้อง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังผลก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่หวังผลก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งโดยหวังผลและไม่หวังผล ก็ต้องได้รับผล ถ้าแม้ประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังผลก็มิใช่ ไม่หวังผลก็มิใช่ ก็ยังต้องได้รับผล ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุแห่งการได้รับผลนั้นเป็นสิ่งที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ทำไว้อย่างลึกซึ้งแยบคาย ภูมิชะ เช่นเดียวกับบุรุษผู้ต้องการน้ำมัน เสาะหาน้ำมัน เที่ยวแสวงหาน้ำมันอยู่ เขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในราง ประพรมด้วยน้ำแล้วคั้นเรื่อยไป แม้บุรุษนั้นทำความหวัง ทำความไม่หวัง ทั้งทำความหวังและความไม่หวัง ทั้งทำความหวังก็หามิได้ ความไม่หวังก็หามิได้ก็ตาม เมื่อเขาเกลี่ยเยื่อเมล็ดงาลงในราง ประพรมด้วยน้ำแล้วคั้นอยู่เรื่อยไป บุรุษนั้นก็ต้องได้น้ำมันอยู่เอง ข้อนี้เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุแห่งการได้น้ำมันนั้นเป็นสิ่งที่บุรุษนั้นได้ทำแล้ว โดยลึกซึ้งแยบคาย ฉันใดก็ฉันนั้น